วันนี้ขวัญมาทานบุฟเฟ่ราคาดีๆอีกแล้วนะคะอะตอนนี้ขวัญอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Bangkok นะคะ ตรงลาดประสงค์นะ อยู่ติดกับโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีเป็น bts เพลินจิตนะคะ ลง bts มาก็ถึงโรงแรมเลยนะคะ มาทานเป็นบุฟเฟ่มื้อกลางวันนะ มันมีจันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันนี้ขวัญเอาเอาบอกราคาเต็มก่อน ราคาเต็มของที่นี่คือ ห้าเก้าเก้า บวกบวกนะคะ แต่ขวัญจองผ่าน Eatigo มา มันจะมีอยู่สองราคา ถ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเวลาเต็มๆเลยคือเที่ยงจนถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็ไปบวกเอานะว่าเท่าไหร่ แต่ที่ขวัญมาวันนี้คือขวัญเลือกแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้กินตอนบ่ายโมงนะคะ แล้วก็จบที่บ่ายสองครึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาทานก็คือ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าใครไม่ได้กังวลเรื่องเวลานะคะ ก็เลือกโปรโมชั่นนี้นะคะ คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันคือราคา สองเก้าเก้า บวกบวกนะ แล้วมันก็จะบวกแวตอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะคือ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ดีนะคะ แต่เวลากินมันจะแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายอาหารกันจ้ะ ห้องอาหารจินเจอร์จ้ะ พอเดินเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะเจอไอ้นี่ก่อนเลย ข้าวคลุกกะปิ ไปดูข้าวใกล้ๆกัน ด้านนี้เป็น ขนมปังแล้วก็ซุป ซุปฟักทองค่ะ ต้มยำปลากระพง ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็จะเป็นไก่ตุ๋น ตรงนี้ก็เป็นเครื่องปรุง มีมะระ ซุ้มของพาสต้านะคะก็จะมีเป็นเส้นสปาเกตตี้เพนเน่แล้วก็ฟูซิลี่นะคะ ส่วนซอสก็คือมีน้ำซอสน้ำมันมะกอกกระเทียมพริกแห้งนะจ๊ะอันเนี้ยและอีกอันหนึ่งคือซอสมะเขือเทศ ซอสคาโบนาร่าผัดขี้เมาก็คือมีสี่ซอสจ้ะ ราวิโอลี่กับซอสมะเขือเทศค่ะ หมูอบซอสบาร์บีคิว ปลาแซลมอนกับครีมซอสเห็ดค่ะ เป็ดตุ๋นราดซอสส้ม ซี่โครงหมูอบสับปะรด ปลาผัดเปรี้ยวหวาน ผัดผักรวมมิตร แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ ผัดไทยกุ้งค่ะ ข้าวผัดแหนม ส้มตำจ้ะ ไก่ย่าง น้ำจิ้มจ้ะ แจ่ว กับน้ำจิ้มหวาน ตรงนี้เป็นซุ้มอาหารอินเดียนะคะ อันนี้เป็นแกงผักนะคะ สไตล์อินเดียจ้ะ เป็นซอสเนื้อค่ะ กับมะเขือเทศ butter chicken ค่ะ ก็คือไก่กับเนยอะค่ะ โซนสลัดนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มซูชิ น้ำตกหมู ราสเบอร์รี่ crumble ค่ะ กล้วยบวชชี ขนมไทยค่ะ ไอศครีมมีสองรสนะคะ รสมะพร้าวกับรสมะนาวค่ะ ท็อปปิ้งก็มีลูกตาลเชื่อม ลูกเกด ซอสช็อกโกแลต แล้วก็มันเชื่อมค่ะ ขวัญเลือกนั่งโต๊ะที่ใกล้กับสระว่ายน้ำเลยแหละ ตอนที่เราเข้ามานะ เราคือบอกพนักงานว่าเออเราจองเอาไว้แล้วนะคะ ก็เขาก็พามาให้เราเลือกโต๊ะนะ ก็เลือกนั่งตรงนี้เสร็จใช่ไหม เขาก็จะมาถามว่า รับน้ำอะไรก่อน ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ชาแล้วก็กาแฟนะ ก็เนี่ย อันนี้เป็นกาแฟ อันนี้เป็นชา ส่วนชาเนี่ยเขาเป็นของยี่ห้อนี้นะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟก็คือเขาให้มาเป็นกาแฟดำพร้อมกับนมหนึ่งเหยือกเล็กนะคะ จะบอกว่ากาแฟเขาดี <laughs> กาแฟอร่อย สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ หอมอร่อย หืม เข้มข้น ข้าวคลุกกะปินะคะ อืมกุ้งแห้งแข็งไปนิดนึง แต่อย่างอื่นโอเค ทุกอย่างกลมกล่อมข้าวเหนียวหนึบกำลังดีเลยค่ะ ส้มตำไทยค่ะ อืม เส้นกรอบ ชอบชอบ รสชาติดีค่ะเปรี้ยวหวาน อืมอร่อย หอมกระเทียมดีด้วย หอมมะนาวด้วยอืม ขอลองเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะ เปลือก เขาเรียกเปลือกป่ะเรียกหนัง <laughs> หนังเนี่ยมันจะมีความเหนียวเหนียวแล้วก็อมหวานหวานหน่อยนะคะ พอคู่กับแจ่วก็เลย แซ่บ อันนี้เป็นน้ำตกหมูนะคะ หมูนี่อาจจะไม่ได้ว่านุ่มมากนะ แต่ไม่ได้เหนียวนะอืมอาจจะแห้งนิดๆ แต่คือ รสชาติดี รสชาติเป็นน้ำตก เขาก็ผัดไม่ค่อยแฉะนะ ก็ไม่ได้แฉะ แต่ไม่ได้ว่าแห้ง ไม่ได้แห้งแบบเหมือนพวกสไตล์จีนๆนะที่แบบข้าวเป็นเม็ดๆ ก็คือกำลังดีอ่ะ กึ่งกลางระหว่างแฉะกับไม่แฉะ มาชิมยำทะเลกันว่ารสชาติยำที่นี่เป็นไง อืมกุ้งสดในยำก็มีปลาหมึกมีกุ้งมีหอย รสชาติดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ เขาก็มีไก่เป็นไก่ตุ๋นนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็ไก่สับ นี่เลือกเป็นเกาเหลามา บอกเขาว่าไม่เอาถั่วงอก เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็คือน้ำจะออกหวานๆนิดๆนะคะนะเขาถามว่าเอา มะระด้วยไหมคะ เอากระเทียมเจียวไหมอะไรเงี้ย น่ารักดีพนักงานที่นี่ ไก่ก็โอเค นุ่ม มาชิมผัดไทยเขามั่ง ก็ปกติของผัดไทยค่ะ รสชาติกลางๆ เส้นเส้นอะไรก็โอเค ชิมอาหารอินเดียกันบ้างนะคะ ตักมาอยู่สองแกง แกงผัก กับแกงเนื้อนะ เดี๋ยวชิมผักก่อน กลิ่นแกงก็หอมเลยนะ อืม ได้ เออ อร่อยดี เนื้อกับมะเขือเทศอะนะ เนื้อสับ ออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นอ่ะ อืม เป็นกลิ่นเครื่องเทศของเขา ที่เรากินได้กันนะ แต่ว่ามันก็รสชาติไม่น่ากลัวอะไรเลยนะ หอมดี อืม ก็มีความมะเขือเทศแหละ คือออกเปรี้ยวๆ แล้วก็หอมเครื่องเทศของเขา โอเค ใช้ได้ มีกล้วยบวชชีด้วยนะจ๊ะ ขนม อืม หวาน <laughs> หวานเจี๊ยบ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ crumble นะคะ อืม อุ่นๆนะ อืมให้รีวิวคนไม่ชอบกินขนมมันก็หวานหวานอะ จริงๆเราไม่ต้องพยายาม ชิมทุกอย่างก็ได้นะในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะมันคือบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าชิมให้ดูเป็นคร่าวๆถ้าเกิดแสดงสีหน้าทุเรศมากเกินไปก็ขออภัยนะคะเพราะว่าไม่ชอบกินขนมหวาน อืมเค้กอันนี้ที่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนี่เลยหวานน้อยไปเลย <laughs> เมื่อเจอ ไอ้ราสเบอร์รี่เมื่อกี้ไป อืมถ้าพวกเค้กนี่ไม่ค่อยหวานแฮะ หรือว่าอันนั้นมันหวานไปแล้วไม่รู้แต่ว่ามันก็หอมหอมนมนมเนยเนยดีนะ เหนียวเหนียวด้วยตัวแป้งใช้ได้นะถ้าเค้กอ่ะอืม อืมจบเลยถ้ากินขนมหวานแล้วมาต่อผลไม้นี่ จืดไปเลยครับขวัญมาสรุปให้นะคะสำหรับรสชาติของอาหารนะคะที่ห้องอาหารจินเจอร์โรงแรม Holiday Inn นะคะก็คือรสชาติคุณภาพอาหารเนี่ยคือก็คือมาตรฐานของโรงแรมเลยนะคะและก็คุ้มมากในราคาสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะจริงๆมันคือสองร้อยเก้าสิบเก้านะสองร้อยเก้าสิบเก้าบวกบวกแต่ว่าขวัญรวม แวต รวมรวม service ให้แล้วคือสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะได้มาจากโปรโมชั่นของ Eatigo นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือทานบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองครึ่งนะคะแต่ถ้าใครอยากจ่ายราคาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนั่งได้ยาวๆหน่อยคือเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งเนี่ยก็คือ ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออแต่ว่าอันนี้คือเอาห้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลดเยอะๆเลยแต่ว่าเวลาทานก็คือแค่ชั่วโมงครึ่งนะก็คือสรุปแบบนี้นะคะก็คือใครไม่มีปัญหาเรื่องเวลาก็คือมาได้เลยนะคะสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะจ๊ะที่จอดรถนะคะก็เอามาสแตมป์ได้สี่ชั่วโมงนะคะส่วนใครมา bts ก็คือลงสถานีเพลินจิตนะคะโรงแรมอยู่หน้าสถานีเลยส่วนเรื่องของการบริการอะไรเนี่ยพนักงานที่นี่แบบบริการน่ารักมากนะคะเก็บจานตลอดแล้วก็อาหารก็เติมตลอดตลอดนะคะตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะมากนะส่วนใหญ่ที่มาทานเนี่ยก็จะมีแต่ต่างชาติ ไปก่อนดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวเราก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับโปรโมชั่นอาหารบุฟเฟ่ต์โรงแรมราคาสุดคุ้มนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย